เดี๋ยวฟังนะฮะ ผมกดให้ดู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว มีเสียงด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะมาร่วมตีกอล์ฟออกกำลังกายกับทาง EVAT นะฮะบางกลุ่มเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับ EVAT นะครับไม่ทราบว่า EVAT หรือว่าสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเนี่ยคืออะไรอะไรยังไงนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีแขกพิเศษนะครับสองท่านนะฮะคือพี่จอนนะครับนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะฮะแล้วก็พี่วรากรนะครับมาร่วมแชร์ข้อมูลแล้วก็พูดคุยกันในวันนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ในถนนในสนามกอล์ฟนะผมก็ขออนุญาตไม่ไม่ไม่คาด
ครับ
seat belt นะถนน private นะครับ
ครับ เป็นถนนส่วนตัวฮะที่นี่
อย่ามาดราม่านะเราวิ่งกันแค่ยี่สิบเองนะโอเคนะครับ ผมขอเริ่มแบบง่ายๆเลยแล้วกันให้พี่จอนหรือพี่วรากรช่วยแนะนำ EVAT เพราะบางคนเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเรามีด้วยเหรอสมาคมนี้
ครับ
อืม
อ่า
EVAT ก็สมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับ
ฮะ
Electric Vehicle Association of Thailand นะครับแล้วก็ปัจจุบันเองผมก็เป็นกรรมการบริหารอยู่
ฮะ
พี่จอนเองก็เป็นนายกสมาคมนะครับ เราก็จะเป็นตัวกลางระหว่างภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนนะครับ
ฮะ
ในการเชื่อมต่อข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆ นโยบายอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับ พี่จอนเองก็เป็น นายกสมาคมมา สมัยที่สองแล้วฮะ ตอนนี้เข้าสู่สมัยที่สองแล้วครับ
อืม
ทำงาน ดีจัด สมาชิกก็เลย
สงสัยได้มีสมัยสามไหมพี่อย่างเงี้ย
สมาชิกบังคับบอกว่าเป็นต่อเถอะ
สมาชิกบังคับ
<laughs> มาทำงานกัน
ก็ปัจจุบันเองเราก็มีสมาชิก สี่ร้อย แล้วมั้งพี่
ตอนนี้ก็ใกล้ๆสี่ร้อยแล้วครับรวมทั้งหมด
นะครับใกล้ๆ สี่ร้อย กว่าบริษัทนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพวก charging station พวกรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถบรรทุก รถบัสไฟฟ้า อะไรพวกนี้ครับอนาคตอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช้น้ำมันเนี่ยที่ไม่ใช้น้ำมัน
อืม อ่าเป็น zero emission
เอา emission อะไรต่างๆใช่ใช่
ในในอนาคต อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะแค่รถยนต์ไฟฟ้านะ
ครับ
คือทางสมาคมเนี่ยดูแลทั้งในส่วนที่เป็น ยานยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มอื่นด้วยนะครับ
ใช
ก็จะเห็นกิ่ จกรรมที่ทางสมาคมเคยมีมาก่อนเนี่ยเออว่าแต่เรื่องกิจกรรมเนี่ยพี่ของของ EVAT เองเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะ
เรามีหลักๆเนี่ยฮะก็คือว่าสองอีเวนท์ที่เป็น Key Signature ของเราอะนะครับ ทุกๆปี นะฮะอย่างช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะเป็นงานของ ไอ อี วี Tech นะที่เราจัดเนี่ยเป็นครั้งที่ปีนี้จะเป็นครั้งที่ แปด แล้ว
ครับ
นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อเป็น knowledge sharing platform ในการเชิญ expert ในด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ EV ระบบ EV ecosystem ต่างๆ เข้ามาให้ความรู้นะฮะก็ปีที่แล้วเนี่ยจัดเป็นงานแรกเลยนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อืม
นะฮะก่อนงาน เอเปก แล้วก็ปีนี้ก็อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีหลากหลาย topic ที่จะเอาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว battery charging system นะครับระบบของรถ EV จากที่ต่างๆ จาก expert ในหลากหลายมุมมองนะครับอันนี้ก็เป็นเชิงของ knowledge sharing แต่ในเชิงของภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับปีนี้จะเป็นปีที่สองแล้วที่เราจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงนะครับที่เราเรียกว่า Electric Motorcycle Conversion Contest for Business Opportunity ก็จัดแข่งกันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา นะครับปีที่แล้วเนี่ยเรามีทีมที่เข้าร่วมทั้งหมดเนี่ยกว่า เก้าสิบ ทีมนะครับ
โอ้โห
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแปดสิบ กว่าทีมก็เป็นทีมที่มาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานะครับทั่วประเทศ นะหลักการก็คือว่าเราก็ให้นักศึกษาเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ทั่วไปเนี่ยแหละครับที่เป็นน้ำมันเนี่ยมาดัดแปลงให้เป็นไฟฟ้า นะฮะแล้วก็มาดูในเรื่องของ power consumption มาแข่งกันในสนามไม่ได้แข่งความเร็วนะฮะแต่แข่งในเรื่องของการวัดการใช้พลังงานต่างๆนะครับแล้วก็ต้องมา
อืม
present เป็น business plan ให้เราดูด้วยว่าตัวต้นทุนของการเอ่อการ convert เนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วจะถ้าทำออกมาเป็นลักษณะที่เป็นเชิงธุรกิจแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าเป็นใครราคาขายประมาณไหนเพื่อให้เขาสามารถเนี่ยมองในภาพที่สามารถออกมาทำเป็นสตาร์ทอัพในเรื่องต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ปีนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของ innovation ก็คือจะมีในเรื่องของการเพิ่มนวัตกรรมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ battery swapping นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือว่าพวก swing arm ที่ต้องมา ทำกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นรางวัลที่แยกต่างหากขึ้นมาด้วยครับ
อืม มีหน้านะพี่จอนสองสมัยผมว่าอาจจะมีสมัยที่สามแล้วเนี่ยต่อยอดไปเรื่อยๆผมว่าต่อไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ครับ กฎ สมาคมไม่ได้ครับสองนี่ maximum แล้วก็คือสี่ปี
โอ้โห
maximum ให้ท่านอื่นเข้ามาทำกันบ้าง
เนอะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยครบวาระเขาก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะฮะ อ่ะ
ทำงานดีจนสมาชิกเขายัดเยียดหรือเปล่าฮะ
เป็นงานดี
เราเราก็ยัดเยียดงานให้ให้กรรมการเหมือนกัน ต้องช่วยช่วยแบ่งกันทำงานแต่ว่าผมก็ว่าเป็นข้อดีครับเพราะว่าเราเป็นสมาคมที่ไม่แสวงหาผลกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาช่วยงานกันก็จะมาทั้งในจากภาคอุตสาหกรรมอย่างคุณกรณ์เนี่ยก็มาจากภาคอุตสาหกรรม
ครับ ครับ
ในขาหนึ่งก็จะมีจากภาคการศึกษาเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมองได้สองด้านคือมิติของการพัฒนาในเรื่องขององค์ความรู้ให้กับ
ครับ
บุคคลทั่วไปแล้วก็นักศึกษาแล้วก็ในเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับเราก็มีคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมอย่างคุณกรณ์อย่างค่ายรถต่างๆที่มาช่วยทำงานนะครับในในเชิงของ
ครับ
policy recommendation อะไรต่างๆเนี่ยครับให้กับภาครัฐนะครับ
อืม
ครับ
ตลาด EV บ้านเราเนี่ย มาดูเดือดมากเลยนะพี่เนอะตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
อืม อืม
เออมาจนถึงเนี่ยปีนี้เนี่ย พวกพี่ๆมองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบ้านเราเป็นยังไงบ้างพี่ทุกๆแบรนด์เลยที่เข้ามาและความน่าจะเป็นในอนาคตเนี่ย
เอ่อปีที่แล้วเนี่ยครับเราเห็นตัวเลขการจดทะเบียนของรถยนต์กลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถ้าเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพราะนั้นมันเติบโตขึ้นมาเกือบๆจะ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะในปีที่แล้วเพียงแค่ปีเดียว ส่วนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าปีที่แล้วประมาณ เก้าพันเก้าร้อย นะฮะก็เติบโตขึ้นมาหลักประมาณน่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ครับ
นะฮะทีนี้ผมคิดว่าเราเห็นเราเริ่มเห็นผลของนโยบายภาครัฐแล้วเพราะปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ ทางฝั่งของ National อี วี Board เนี่ยเขาก็มีเรื่องของ incentive ให้กับรถยนต์ไฟฟ้า ถ้าเป็นค่ายรถยนต์ที่ มี commitment ที่จะมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยนะครับตามข้อกำหนด ของทางสรรพสามิตเนี่ยก็ลงนามใน เอ็ม โอ ยู เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการ ให้เงินสนับสนุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทใช่ไหมครับไปลดให้ตัวราคา
อืม
retail price เนี่ยให้ต่ำลงนะครับประกอบกับเรื่องของการลดพวกภาษีสรรพสามิตแล้วก็ภาษีนำเข้าด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็ทำให้ตัว ราคาที่เป็น transaction price เนี่ยลดลงมาจากเดิมสมมติว่าขายอยู่ประมาณ เก้าแสน ก็ลดได้ประมาณ สองแสน กว่านะครับคนก็สามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าก็ต้องมี commitment ของค่ายรถยนต์เนี่ยที่จะต้องมา ประกอบหรือผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น give and take นะครับให้เงินออกไปก็ต้องมา invest ด้วยนะถึงจะมาซึ่งเท่าที่ทราบก็คือว่ามีทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้า บริษัทรถยนต์แล้วนะฮะที่ลงนามใน เอ็ม โอ ยู อันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่ายรถยนต์จากประเทศจีนอย่างที่เราทราบกันนะครับทั้ง
อืม
Great Wall Motor เอ็ม จี เอ่อ Neta นะครับ บี วาย ดี นะครับญี่ปุ่นก็มีก็มี Toyota
อืม
นะฮะที่ที่ลงนามใน เอ็ม โอ ยู ไปเหมือนกัน
พี่คิดว่าสถานีชาร์จ Public Charge แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจหรือว่าเอกชนเนี่ย การขยายและเติบโตตรงจุดนี้มันจะต้องไปคู่กันนะ
อืม
แล้วก็ณปัจจุบันเนี่ย action ที่มาจากแต่ละหน่วยงานมันทันไหมกับกับการเติบโตของตลาดยานยนต์ไฟฟ้าบ้านเรา
จริงๆ EVAT เราทำงานเรื่องเรื่อง charging station มาตั้งแต่สมัยนายกต้นละ เราเป็นผู้บุกเบิกในการที่จะหาช่วยกันหา charging station เพราะว่าภารกิจหลักของเราณวันนั้นเองเนี่ยเราต้องส่งเสริมให้ให้รถไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้จริงในประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถบัส รถบรรทุก หรือว่า รถมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆ เราก็อยากให้ ให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ เราก็เลยต้องช่วยกัน ให้มันเกิดการใช้พอเกิดการใช้ปั๊บมันก็จะมีfeedback จากผู้ใช้ว่าเฮ้ยแล้ว charging station มันจะพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ทาง EVAT เองก็ก็มีโครงการ charging station มาณณวันนั้นนะครับ ก็เราเป็นคนบุกเบิกเรื่องของ charging station มา พอณวันนี้เองเนี่ยมันก็มีหลายค่ายที่ที่เข้ามานะครับ มาจอยเรื่องของสถานีชาร์จมากขึ้นนะครับ เพื่อให้รองรับกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าที่มากขึ้นนะครับ เราก็ได้เห็นปัญหาของผู้ใช้งานว่าไปที่โน่นก็ชาร์จไม่ได้ ไปที่นี่ก็ชาร์จไม่ได้ปัจจุบันเองเนี่ยปัญหานี้เริ่มจะลดน้อยลงละนะครับ
อืม
เพราะว่าเรามีการช่วยกันทำงาน ปัจจุบันมีกี่กี่สถานีแล้วครับพี่จอน
คือถ้าเรามองเนี่ยมองเป็นอัตราส่วนนะครับสัดส่วนกันระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าในกลุ่มที่เสียบปลั๊กก็คือ plug-in hybrid บวกกับ บี อี วี เนี่ยกับจำนวนของหัวจ่ายนะครับตอนนี้มันอยู่ที่อัตราส่วนประมาณ
ครับ
ยี่สิบต่อหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่า ยี่สิบต่อหนึ่งเนี่ยถ้าเราเทียบในตัว ratio เนี่ยสมมติมองไปที่จีนจีนจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
แปดต่อหนึ่ง
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นได้ว่าภาครัฐก็สนับสนุนนะแล้วก็มีเอกชนที่ลงทุนในเรื่องของ charging station เนี่ยเยอะมาก
ครับ
นะฮะแต่ว่าถามว่า ยี่สิบต่อหนึ่งเนี่ยมันมันมันแย่ขนาดไหนจริงๆก็ยังไม่ถึงว่าแย่นะครับว่าใน average ของทั่วโลกเนี่ยจริงๆมันเกิน สี่สิบต่อหนึ่งก็มีนะครับเราอยู่กลางๆ
อืม
ยี่สิบต่อหนึ่งแต่แต่ทีนี้ที่ต้องคิดเป็นหมายก็คือว่าไอ้การเติบโตของจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไงก็เติบโตเร็วกว่าสถานีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันไม่มีการพัฒนาต่อเนื่องไปเนี่ย ratio มันก็จะเริ่มห่างขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อาจจะไม่สะดวกสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าถ้าเผื่อว่าจะต้องพึ่งพา Public Charging Station นะครับดังนั้นผมเลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องแบบต้องพยายามที่ไปด้วยกันแล้วก็ต้องดูให้ดีๆว่าไอ้เรื่องของการลงทุนแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยไม่ควรที่จะลงทุนแล้วเนี่ยแล้วก็ไปเหมือนกับว่าไม่สามารถจะคืนทุนได้ถ้าเป็นแบบนั้น business model มันจะไม่เกิด
ครับ
นะฮะแล้วก็มีคนถามมาเยอะฮะบอกว่าโอ้ในช่วงต้นๆเนี่ยอยากให้ภาครัฐสนับสนุนเอ่อไปไปชาร์จเป็นอะไรนะเป็น free charge เอ่อไม่อยากจ่ายตังค์เราก็บอกว่าในมุมมองของทางทางเอ่อ EVAT เองเนี่ยนะครับมันเป็น business model ที่มันก็ไม่ทำให้ผู้ provider เนี่ยเอ่อได้กำไร
อืม
นะจากการลงทุน สองก็คือว่าพอมันเป็น free charge เนี่ยคนก็เหมือนกับว่าไม่ได้มีกฎระเบียบในการไปใช้นะครับชาร์จเสร็จแล้วก็แช่ไว้งั้นแหละเพราะถือว่าไม่ต้องจ่ายตังค์
อ่าใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะมันก็เลยเป็นปัญหาไม่เกิดการหมุนเวียนการใช้นะครับก็เลยคิดว่าเราเราควรจะอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่านะครับก็คือต้องใช้ตามที่ใช้แล้วก็ถ้ามันจบเมื่อไหร่เนี่ยคุณก็ต้องเอาออกมันก็ต้องมี
เห็นด้วย
penalty rate ไว้ apply
ใช่ใช่
นะครับ
ถ้าเหมือนเทสลาเขาก็ชาร์จที่เขาเรียกว่า
ใช่
idle fee ถ้าเกิดคุณยังเสียบค้างอยู่แล้วก็
อืม อืม
สถานีชาร์จเนี่ย มีมีรถจอดอยู่เกินครึ่งเนี่ย จอดชาร์จอยู่เกินครึ่งเขาโดนปรับถ้าเกิดคุณชาร์จเต็มแล้วไม่
อืม
ครับ
ไม่ไม่ถอดแล้วเลื่อนนะ
หลาย ๆ ที่ที่ผมไปชาร์จนะฮะ สมมติเราชาร์จสักสามชั่วโมงเนี่ย
อืม
พอเราชาร์จเสร็จปั๊บเนี่ย ถ้าเราไม่เอาออก มันก็จะมีค่าปรับเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอนาคตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าในในคนที่เรารอรอรอเครื่องชาร์จก็ยังมีอยู่เยอะ ถ้าเราเราไม่เอาออกเนี่ย มันก็จะมีปัญหากับกับคนอื่นได้ ไปแช่
ใช่มันมันส่งผลกับผู้เดินทางคนอื่นด้วยที่เขาวางแผนเขาอยู่แล้วอะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วจริงๆถ้าผมมองในมุมมองในจีนนะฮะในจีนเนี่ยคนเขาอยู่อพาร์ตเมนต์กันเยอะ
อืม
พออยู่อพาร์ตเมนต์กันเยอะเนี่ยมันติด home charge ไม่ได้ทุกคนไง
อืม
ฉะนั้น ratio ของเขาต้องต้องดีแหละเพราะเพราะบางส่วนเนี่ยเขาจะมาชาร์จตาม Public Charger
อืม
แต่บ้านเราเนี่ยก็คืออยู่ตามบ้านพักอาศัยเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ค่อนข้างเยอะกว่าถ้าเทียบเป็นสัดส่วนนะพี่เขาก็
ครับ
อืม
สามารถติด home charge ได้
อืม
เรื่องถัดมาที่คนหลายคนเลยยังสงสัยและอยากจะรู้ก็คือเรื่องของการประกัน แล้วก็ถ้าเทียบกับรถน้ำมันที่เขาใช้อยู่เนี่ย
อืม
เออมีมีประเด็นที่ ทำให้น่ากลัวเรื่องแบตเตอรี่นู่นนี่นั่นเนี่ยฮะ ซึ่งผมคิดว่าพี่จอนกับพี่วรากรก็น่าจะเคยอ่านเคยเห็น
ครับ
อืม
ประเด็นพวกนี้อยู่เนาะ
อืม
ครับ
พวกพี่ๆคิดว่ายังไงฮะ
ครับก็เอ่อเราเห็นเป็นเป็น topic ที่เอ่อเราประชุมกันในสมาคมยานไฟฟ้าเนี่ยครับแล้วก็ list ในเรื่องของ pain point ต่างๆนะครับที่สมาคมน่าจะมีส่วนในการเข้าไปช่วยผลักดันนะครับให้เกิดการเอ่อปรับปรุงอะไรพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ก็มองว่าตัวค่าเบี้ยประกันของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าเรา compare กับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ ไอ ซี อี เนี่ยมันจะมีค่าพรีเมียมที่แพงกว่านะครับหลักๆก็จะมาจากความกังวลในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งมันก็จะเป็น major component ของรถยนต์ไฟฟ้านี่แหละแล้วก็เราอาจจะเห็นข่าวนะครับในช่วงประมาณปีที่แล้วเนี่ยว่าบางทีทำไมแบตเตอรี่เนี่ยดูเหมือนมีรอย scratch ด้านใต้เวลาที่เขาถอยแล้วมันไปไปโดนอะไรสักอย่างเนี่ยครับแล้วปรากฏปรากฏว่าทาง dealer ก็บอกว่าจะต้องเปลี่ยนทั้งก้อนเลยนะครับทั้งๆที่เรามองเห็นด้วยสายตาเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นรอยแค่นิดเดียวนะครับเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทประกันเนี่ยนะครับบวกกับความที่สถิติข้อมูลของการเคลมเรื่องไฟฟ้าเนี่ยนะครับเรื่อง accident เนี่ยมันมีข้อมูลอยู่น้อยมากเพราะว่าตลาดก็เพิ่งเกิดเพราะนั้นเมื่อข้อมูลน้อยนะครับแล้วก็ดูแล้วอาจจะมีความเสี่ยงเนี่ยก็ต้องตี risk factor ให้สูงไว้ก่อนนะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไม ค่าเบี้ยประกันเนี่ยมันก็เลยแพงกว่ารถยนต์รถยนต์ ไอ ซี อี
ครับ
นะครับซึ่งทางสมาคมเองเนี่ยก็เลยมีการนัดประชุมไปกับทางคปภ.นะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของ กฎกติกานะครับการประกันภัยนะครับแล้วก็ร่วมกับสมาคมประกันวินาศวินาศภัยไทยแล้วก็สมาคมนายหน้าประกัน นะครับก็ ในจุดแรกเนี่ยเราได้ ตามคำ ของทางคปภ.เนี่ยนะครับก็อยากจะเห็นระบบแบตเตอรี่นะครับซึ่งทาง เอ็ม จี นะครับทางคุณสุโรจน์ซึ่งเป็นกรรมการสมาคมเนี่ยก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับพาไปดู Facility ของศูนย์ฝึกอบรมนะฮะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันมี protective case เนี่ยเป็นยังไงบ้างเวลาที่เราถอดออกมาจาก เอ็ม จี อี พี หรือ เอ็ม จี ซี เอส EV แล้วก็มีวิทยากรมาบรรยายให้ฟังว่าการ test แบตเตอรี่นะครับระบบการเปลี่ยนการใช้งานการวัดค่า state of health พวกนี้มันมีผลนะครับต่อไอตัวการทำงานของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไงบ้าง นะฮะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลในชุดแรกนะครับที่ได้ ได้ได้ทางทาง EVAT เนี่ยก็พาทางคปภ.ครับเข้าไปดูแล้วก็จะมีการนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณกลางเดือนมีนาคม นะครับอันนี้ก็จะเป็นรอบที่เราเริ่มลงไปใน detail แล้วนะครับระหว่างทาง EVAT เองแล้วก็จะเชิญค่ายรถที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไปนั่งประชุมหารือกันด้วยว่าข้อมูลอะไรที่ทางคปภ.เนี่ยยังขาดอยู่ นะครับในเรื่องของต้นทุนแบตเตอรี่การซ่อมเรื่องต่างๆนะครับก็ผมคิดว่าเราจะน่าจะได้ความร่วมมือจากค่ายรถยนต์เนี่ยมาให้ข้อมูลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพื่อมาทำเป็นสถิติของการเคลม
อืม
นะฮะว่าในอดีตที่ผ่านมาถ้าเรามอง risk factor ของรถยนต์ ไอ ซี อี เนี่ยนะครับอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าแต่ละปีเนี่ยบริษัทประกันจะต้องไปเจอปัญหาช่วงน้ำท่วมในการเคลมรถที่เป็นรถลุยน้ำแล้วก็ต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์เนี่ยเรามีอัตราที่เป็นเรียกว่าเป็น claim ratio ตรงนั้นเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับรถยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยมันจะน้อยลงไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามา compensate กันแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวทางในการที่จะคำนวณเบี้ยประกันที่มันน่าจะเป็นเรียกว่า affordable แล้วก็เป็นธรรมกับผู้บริโภคได้ดีขึ้น
คือต้องอย่าลืมว่าประกันภัยเนี่ยเขาไม่ได้เป็นผู้ผลิต
อืม
ใช่
พอเขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตความ กลัวหรือว่าความเสี่ยงต่างๆที่เขาเขากลัวอยู่มันก็จะจะจะมีค่อนข้างเยอะนะ
อืม
ฮะ
ครับ คือรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบที่น้อยกว่ารถยนต์สันดาปภายในค่อนข้างเยอะ
อ่ะ
นะครับรถไฟฟ้าเองเนี่ย item ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าประมาณ สามพัน บวกลบนะครับในขณะที่รถยนต์ ไอ ซี อี เนี่ยประมาณ สามหมื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดได้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยกับกับรถ ไอ ซี อี เนี่ยแทบจะเหมือนกันทั้งหมดเพียงแต่ต่างกันที่ระบบขับเคลื่อน
อืม
ระบบขับเคลื่อนของรถไฟฟ้าเองเนี่ยมันจะมีตัวแบตเตอรี่ที่เป็นราคาหลักๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
ฮะ
เอ่อเรื่องของการประกันภัยเนี่ยเขาก็ยังไม่ทราบว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันมีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใด
อืม
นะครับโดยเฉพาะในบ้านเราเองเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยส่วนตัวเองเนี่ยผมใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เราเคยขับรถไปลุยน้ำ
ฮะ
นะครับมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะฮะเพราะ
อ่า
หลายๆคนก็กลัวว่าเอ๊ะขับรถไฟฟ้าลุยน้ำได้ไหม นะครับ โครงการประกันภัยก็ก็กลัวเรื่องความเสี่ยงตรงนี้ว่าไอ้รถคุณไปลุยน้ำเนี่ยในในเงื่อนไขของการประกันภัยเนี่ยมันมีเรื่องของน้ำน้ำท่วมด้วย
ใช่ ใช่ใช่
นะครับมีเรื่องของน้ำท่วมมันก็มีแบตเตอรี่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเป็นความเสี่ยงต่างๆ
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติผู้ผลิตเองเนี่ยเราพิสูจได้ว่ารถของเราที่ผลิตออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะลดความเสี่ยงเรื่องนี้ไปได้นะครับ ในการชนเนี่ยแน่นอนรถยนต์ที่ขายในบ้านเราเนี่ยมันต้องมีการทดสอบการชนอยู่แล้ว
อ่า
การเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่อยๆ คลายทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะซึ่งภารกิจต่างๆเหล่านี้ EVAT จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตผมเชื่อว่าไม่เกินปี สอง ปี ราคาประกันก็จะไม่หนีไม่ไม่แตกต่างกับรถยนต์ทั่วๆไปแล้วนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็ มันก็จะทำให้ผู้บริโภคนะครับหรือผู้ที่อยากใช้รถไฟฟ้าเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวในเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้ได้เหมือนรถปกติทั่วๆไปนะครับ
ใช่
ลุยน้ำได้แน่นอนใช่ไหมพี่จอน เราเราทดสอบยังไงฮะ
ก็ ในการทดสอบเนี่ยครับเอ่อก็เป็นข้อข้อสงสัยของทางเอ่อหลายท่านเนี่ยครับบอกว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเอาแบตเตอรี่ไปวางไว้ตรงเอ่อด้านใต้ใช่ไหมครับมันก็เหมือนกับเอ่อเหมือนกับอะไรอะถ้าเผื่อว่าน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยแล้วไฟไม่ช็อตเหรอ
ครับ
นะฮะแล้วมันไม่เกิด damage กับตัวแบตเตอรี่เหรอเพราะมันอยู่ต่ำมากนะฮะทีนี้ทางเอ่อทาง เอ็ม จี ที่เราเอ่อไปฟังทางเอ่อ หนังสือฝึกอบรมบรรยายมาวันก่อนเนี่ยนะครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ก็ดี หรือว่าแบตเตอรี่มือถือที่เราใช้ก็ดีในใกล้ตัวมากนะครับก็ต้องมีการ test นะครับเอ่อ water leakage นะครับก็จะเป็น standard ทีนี้ตัวมาตรฐานตัวนี้ก็เท่ากับว่าแบตเตอรี่ที่ใช้นะที่เป็นลิเธียมไอออนเนี่ยนะครับของเคสเอ่อรถยนต์ก็ดีนะครับมือถือก็ดีนะครับก็มีการ test โดยมาตรฐานที่
ครับ
เอา component เนี่ยเข้าไปแช่อยู่ในน้ำเนี่ยนะครับระยะเอ่อความความลึกประมาณ
ครับ
หนึ่ง เมตร เป็นระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับเพื่อดูว่าไม่มีการ leakage นะถึงจะผ่านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวการ test แบตเตอรี่ตัวเอ่อตัวนี้เนี่ยก็ apply กับรถยนต์เช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะทำให้มั่นใจได้ว่ารถที่เอ่อเราไปวิ่งลุยน้ำเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าพอเราเราใช้รถมันอาจจะมีเรื่องของการเอ่อ scratch เราไปครูดอะไรหรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะฮะมันก็อยู่ในสภาพที่เรียกว่ายังคงผ่านการ
ครับ
test น้ำในตามมาตรฐานที่เขา test มา
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าความเสี่ยงในเรื่องของเอ่อ water leakage เนี่ยมันมันมีน้อยมาก
ครับ
นะครับในเชิงของการเอ่อวิ่งลุยน้ำนะครับถึงแม้จะไม่ได้ recommend ให้ไปวิ่งลุยนะครับแต่ว่าความเสี่ยงมันน้อยกว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน เพราะว่าน้ำเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยอันนั้นเนี่ยมันนิดเดียวมันก็มันก็จะมีผลนะครับต่อพวกลูกสูบแหวนสูบอะไรพวกนี้ นะครับ
ใช่ใช่
อืม
สำหรับเพื่อนๆที่ยังงงว่าเอ๊ะมาตรฐานอะไรเป็นยังไงเนี่ยไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วไปดูด้วยว่าที่จีนทดสอบโหดแค่ไหนนะไปดูเลยนะผมแปะไว้แล้วนะ
อืม อืม
ผมคิดว่าตรงนี้ก็ไขข้อข้องใจไปได้เยอะเลยนะครับพี่ๆวันไหนในอนาคตหรือในอนาคตอันใกล้เนี่ย เราจะมีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าไทยผลิตในไทยส่งไปไกลทั่วโลกไหมพี่พวกพี่คิดยังไง
<laughs> ก็พูดยากนะครับ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำยากนะครับ อย่างที่ทาง EVAT เองเนี่ยเราจัดแข่งขันมอเตอร์ไซค์ conversion นะฮะก็ก็เห็นว่ามีระดับนักศึกษาเข้ามาแข่งขันกันเต็มไปหมดนะครับ
ฮะ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยู่ในภาคการผลิตนะเรามองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะสร้างแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ได้ง่ายกว่ารถรถไอ
สันดาป
ซี อี
ใช่
นะครับ รถยนต์ ไอ ซี อี เนี่ยจะเป็น big brand นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายญี่ปุ่นค่ายยุโรปนะครับ
ฮะ
แต่สังเกตได้ว่าค่ายจีนเนี่ยเติบโตค่อนข้างเร็วมากในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า
ฮะ
ในหลาย ๆ แบรนด์นะครับ แบรนด์ดัง ๆ โอเค เราคุ้นคุ้นหูกันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่
แบรนด์ที่เราไม่รู้จักเลยเนี่ยแบบเฮ้ยมันคือยี่ห้ออะไร
<laughs>
ก็มีเยอะแยะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมันไม่ได้สร้างยากนะครับ
เยอะแยะ
มันไม่ได้สร้างยากเท่ากับรถยนต์ ไอ ซี อี ซึ่งส่วนประกอบของเครื่องยนต์เนี่ยไม่รู้กี่หมื่นชิ้นอยู่ในเครื่องยนต์นะครับ
อืม
เกียร์อีกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห ทั้งเครื่องยนต์กับเกียร์นี่ผมแตก BOM แตก item ออกมาเนี่ยแค่นี้ก็มึนแล้วฮะแต่รถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยเราเราเห็นแค่มอเตอร์ เราเห็นแค่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนประกอบโอเคเรื่องของ interior อะไรต่างๆ อันนี้ไม่ต่างกันนะครับเพราะเนี่ยการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาคันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ
ฮะ
ถ้าคนไทยจะสร้างเองเนี่ยผมเชื่อว่าทำได้นะครับ
ฮะ
ปัจจุบันเองเนี่ย EVAT เราสนับสนุนเรื่องของสตาร์ทอัพอยู่แล้วในเรื่องของของการผลักดันนะครับให้มีการเกิดรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นนะครับในประเทศไทย เพราะเนี่ยก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ แบรนด์นะฮะที่ที่ทำทำทำขึ้นมาใช้เองแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ออกมาออกมาออกมาขายอะไรมากมาย
ฮะ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งเองเนี่ยประเทศไทยเองเนี่ยเราเราวางตัวเป็นเป็น subcontract
อืม
นะครับมาตั้งแต่สมัยก่อนรุ่นไหนๆละเราวางตัวเป็นผู้ผลิต
ผู้ผลิต
ผู้รับจ้างผลิต ใช้คำว่าผู้รับจ้างผลิต
ใช่ ตั้งแต่ค่ายญี่ปุ่นค่ายเอ่อมา
นะครับ ตั้งแต่ค่ายญี่ปุ่นเข้ามานะครับ ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้วเราวางตัวเป็น subcontractor เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนหลักๆ ให้กับค่ายรถยนต์ใหญ่ๆ นี่คือนี่คือคือประเทศไทยถูกวางนโยบายอะไรต่างๆ มามาเป็นแบบนี้ค่อนข้างนานแล้ว
อืม
นะครับ แล้วในอนาคตเองเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าถ้ามีแบรนด์ไทยเกิดขึ้นเองเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มจากรถเล็กก่อน รถมอเตอร์ไซค์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า ซึ่งมอเตอร์ไซค์จริงๆก็มีแล้วนะ
ใช่
มีครับ
อ่า
เพราะมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันมันทำง่ายกว่า
ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็อาจจะค่อยขยับขยายเป็นรถยนต์นะครับ เพราะว่าการที่จะทำรถยนต์เป็นคันเนี่ยมันต้องมีเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าแบรนด์ไทยทำไม่ได้ ก็น่าจะมีฮะในในในเร็ววันนี้อาจจะเห็นนะครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้เลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการทุกๆท่านที่อาจจะแวะเวียนเข้ามาชมนะฮะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคน ครับผม
ฮะ พี่จอนมีอะไรเสริมไหมฮะตรงส่วนแบรนด์ไทยเนี่ย
ก็ผมก็เห็นเหมือนกับคุณวรากรมองเนี่ยครับว่าในกลุ่มของเอ่ออาจจะเริ่มจากมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก่อนนะครับเราก็มีหลากหลายแบรนด์ซึ่งตอนนี้เริ่มที่จะเป็นที่รู้จักกันมากขึ้นแล้วอย่าง e-Tran เป็นต้นนะครับ e-Tran นี่ก็
ครับ
successful มากนะครับก็เป็นแบรนด์ไทยนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วก็คือได้รับรางวัลอย่างการออกแบบเนี่ยจาก Red Dot Award เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยมามาทำเป็นไฟฟ้า
อืม
แต่ว่าต้องมีเรื่องของการออกแบบให้ดูแล้วเออมัน attractive ด้วย
ครับ
อ่ะ
นะครับทำตลาดได้ด้วย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราก็มีสตาร์ทอัพเก่งๆนะครับที่ที่เริ่มทำในเรื่องของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ้าจะกระโดดข้ามไปเลยอีกในกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มที่เป็นรถใหญ่ นะครับก็จะมีพนัส
อืม
Assembly มีสกุลซีนะครับที่ทำรถเมล์รถบัสไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะครับผมว่าต่างๆเหล่านี้มันมี segment ที่มันมีความต้องการในตัวของเอ่อของตลาดเขาเองอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าคนไทยเองเนี่ยก็มีความสามารถนะครับในการประกอบพวก รถเมล์ไฟฟ้ารถตุ๊กๆไฟฟ้า พวกนี้เป็น niche market ที่ผมคิดว่าเรามี opportunity อย่างล่าสุดเนี่ยเราก็มีทางเขาเรียกว่าเป็นเป็นโตเกียว support center นะครับก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนพวกสตาร์ทอัพต่างๆนะครับของของญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้ามาติดต่อที่สมาคมนี่แหละ ง่ายๆคือว่าอยากจะได้ อยากจะได้ผู้ผลิตนะครับรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยนะครับผลิตตามสเปคให้เพื่อส่งไปขายที่ญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นไม่ทำ
อืม
นะครับก็มาดูที่เมืองไทยนะครับเราก็จับโยงเนี่ยคุยกับทางกลุ่มของผู้ประกอบการ รถรถสามล้อไฟฟ้าเลยนะครับมานั่งคุยกันดูว่า
อืม
potential มีประมาณไหนนะครับแล้วก็ต้องต้องมี requirement อะไรบ้างนะครับเพราะนั้นก็จะมีทั้งระบบของ ตัวแพลตฟอร์มที่เป็นรถตุ๊กๆใช้ที่ไม่ต้องจดทะเบียนนะครับก็คือใช้ในในพื้นที่ภายในกับที่เป็นแบบจดทะเบียนได้ก็จะมีสองแบบนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็เราก็รู้สึกว่าเราก็สามารถเหมือนกับเป็น
อืม
match business matching ให้ได้นะครับในกลุ่มธุรกิจแบบนี้ครับ
ฟังดูแล้วนี่ผมก็มีความหวังแล้วนะเนี่ยคือทีแรกผมก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดตรงนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าพอมองจากปัจจุบันแล้วเนี่ยอย่างที่พี่จอนกับพี่วรากรพูดมาเนี่ยเออมันเป็นไปได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องมาคอยดูกันนะครับขอขอบคุณพี่จอนแล้วก็พี่วรากรอีกครั้งนะครับที่มาร่วมพูดคุยในวันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะไปชิ่งกันต่อแล้วนะฮะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ